สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับฟุตบอลอัปเดตอัปเดตฟุตบอล by จานตองเช่นเคยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้เรามาอัปเดตผลบอล เจลีก นัดที่ สิบเก้า กันนะครับ คู่แรกนะครับ เอฟ ซี โตเกียวนะครับ เปิดบ้านเสมอกับอวิสปาฟุกุโอกะไป สองประตูต่อสองนะครับ คู่ต่อมาก็คาวา คาจิวะเรโซนะครับ เปิดบ้านแพ้กับคาจิมะเอสเลอร์ไป หนึ่งประตูต่อสองนะครับ คู่ต่อมาก็ฟรานเชสเช่ฮิโรชิมา เปิดบ้านเอาชนะจิโรอิวาตะไป สามประตูต่อศูนย์นะครับ คู่ต่อมาก็คือโตเกียวซังะนะครับ เปิดบ้านเอาชนะคอนซาโดเล่ซัปโปโรไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับ และคู่ที่เราน่าจะติดตามกัน อย่างเยอะนะครับก็คือ เซเรโซโอซาก้านะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคาวาซากิฟอนตาเล่นะครับ ทีมของเจ้า ชัยวัฒน์ กับเจชนาธิปนะครับ คู่นี้แอดก็ได้ดูนะครับ คาวาซากิฟอนตาเล่เนี่ยเล่นค่อนข้างดีนะครับ <laughs> แล้วก็ได้ประตูนำก่อน แต่ว่าพอนำเสร็จแล้วเนี่ย ฟอนตาเล่มักจะเป็นเดิมๆก็คือ เวลาโดนบุกตั้งรับครับมักจะทำไม่ดีเลย แล้วก็มาเสีย สองประตู นำก่อน หนึ่งศูนย์ แล้วก็มาเสีย สอง ประตูรวดเลยจากลูกฟรีคิกทั้งสองลูกเลยครับ เกมรับไม่ดีเลยนะครับ ทำให้เซเรโซโอซาก้า เปิดบ้านเอาชนะคาวาซากิฟอนตาเล่ไป สองประตูต่อหนึ่งนะครับ เจก็เล่นไป เจ็ดสิบ กว่านาทีนะครับโดนเปลี่ยนออก ก่อนที่ทีมจะแพ้นะครับ คู่ต่อมานะครับกาบะโอซาก้านะครับ เปิดบ้านเสมอกับอุราวะเรดไดมอนด์ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ อีกคู่นะครับชูนันเดมาเล่เปิดบ้านเสมอกับนาโกย่าแกมปัสไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็ ซูเปอร์เอ็ดเพานะครับ เปิดบ้านแพ้กับโยโกฮาม่าเอสมารินอสปีนี้แรงมากเลยนะครับ เอสเพาแพ้ไป สามประตูต่อห้านะครับมารินอสอัดเอาสาม ประตูต่อห้าเลยนะครับ แล้วก็คู่สุดท้าย ซากันโตสุนะครับ เปิดบ้านแพ้กับวินเซนต์โกเบไป ศูนย์ประตูต่อสองนะครับ โกเบชนะแล้วนะครับ <laughs> ยินดีด้วยนะครับสำหรับโกเบนะครับ ครับมาดูสรุปตารางคะแนน หลังจากการแข่งขันผ่านไป สิบเก้า นัดนะครับ ทีมนำก็คือโยโกฮาม่าเอสมารินอสนะครับ แข่ง สิบเก้า นัดชนะ สิบสอง มีอยู่ สี่สิบ แต้มนะครับ ตามมาด้วยเอสเลอร์นะครับ ชนะ สิบเอ็ด ก็มีอยู่ สามสิบเจ็ด แต้มนะครับ แล้วก็ อันดับสามก็ฟอนตาเล่นะครับ นัดนี้แพ้นะครับ ก็ทำให้ชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ ห้า นะครับ มี สามสิบสี่ แต้มนะครับ ก็ มาดูท้ายตารางนิดนึงนะครับ ก็ อันดับสุดท้ายก็ยังเป็นโกเบอยู่นะครับ สิบเก้า นัดก็ มีอยู่ สิบสี่ แต้มแล้วก็เอสเพานะครับ สิบเก้า นัด สิบเจ็ด แต้มแล้วก็จูโรอิวาตะ สิบเก้า นัด สิบเก้า แต้มนะครับ นี่ก็คือสรุปตารางคะแนนหลังจากผ่านไป สิบเก้า นัดนะครับ ครับผม คราวนี้เรามาอัปเดต บอลเจลีกคู่ นัดที่ ยี่สิบ กันที่จะลงแข่งขันกันที่จะถึงนี้นะครับ คู่แรกนะครับคาจิวะเรโซนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ นาโกย่าแกมปัสนะครับ คู่ต่อมาก็ชนันเดเมเล่นะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาบะโอซาก้า และก็วินเซนต์โกเบจะเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของซิมิชูเอสพาวนะครับแล้วก็โยโกฮาม่าเอสมารินอส จะเปิดบ้านต้อนรับ ฟรานเชสเจฮิโรชิมานะครับและก็ เอฟ ซี โตเกียวนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโปซับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับและก็จิโรอิปาตะนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อวิสปาฟุกุโอกะและก็คาจิวะเอสเลอร์ จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซเรโซโอซาก้านะครับและก็ อุราวะเรดไดมอนด์นะครับจะเปิดบ้าน ต้อนรับการมาเยือนของโตเกียวซางะนะครับและคู่ที่เลื่อนก็คือ คาวาซากิฟอนตาเล่ของเจชนาทิพย์นะครับเลื่อน ที่จริงมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซางันโทสุนะครับแต่ว่า ด้วยปัญหาของ โควิดนะครับ ก็ทำให้ต้องเลื่อนไปนะครับ ก็นี่คืออัปเดตผลบอลผลบอลอัปเดตของเจลีกสำหรับ นัดที่ สิบเก้า และก็โปรแกรมนัดที่ ยี่สิบ นะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตจบลงตรงนี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พร้อมเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขออนุญาตจบลงตรงนี้แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ